อยู่ไหนเขาอยู่
บอลพี่ดึง
ได้ได้ได้
น้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
บอลพี่ดึงมา รถข้ามถนน ก่อนเก่งก่อน เออ นัดห้าสิบดาวขอบคุณครับ ปิดไมค์อยู่ป่ะพี่ พอโดนแซงทางโค้งนี่เด็
เจอมาแล้วเหรอเจอมาแล้วเหรอเจอปาดมาแล้ว
<laughs> เจอมาแล้ว เจอปาดมาเดปาดหน้าเค้กอะเดทีมอะไรนะ
เออ
เอ๊ะทีมไหนนะ
อะไรนะ
เดียเปล่า
ปาดหน้าเค้กกู <laughs> เอากูมาเล่นวิดีโอ
เค้กเลยอ่ะ
ได้อาจารย์ได้ เมื่อหน้านี่ต้องเป็นอาจารย์แล้วนะ สลับกันโอเคป่ะน้อง
โอ้ย นานเลยอ่ะพี่ น่า
เออปีหน้าปีหน้า
ผมไม่ได้ตามเครื่องบินมันไปสุดอ่ะ
ขอเต็มขอแชมป์หน่อยได้ป่ะยังไม่รอบนี้ได้คุณแปดว่ะ สวัสดีครับน้องขวัญ พักสองวันครับคุณประหลัด
ไม่เห็นเลยอ่ะ
กฎไก่ทำร้ายหลายๆทีมเออพี่ก็ไม่ชอบกฎนี้ครับ ไม่มีใครชอบหรอกครับ ยกเว้นเดย์อะเดย์ได้ชอบเดย์ได้ไก่เยอะ
ไม่ชอบไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบเหมือนกัน
เดย์ได้ไปโอ้สิบไก่ป่ะพี่เน้นทัวร์นั้นอะ สิบกว่าไก่อะ
ธรรมดา
ไม่ดวงดีก็บอกอยู่ดวงดีดวงดี
เล่นใหญ่ก็ได้
โอ้เราดวงดีอะไรอะไรมาดวงดีทุกรอบเกิน
ดวงดีดวงดีจริงๆดวงดีจริงๆวงเข้าอ่ะ
ไม่เนี่ย
ที่การเล่นไปไหนก็ได้อะ
เฮ้ยน้อง
พี่น้อง
เฮ้ยคันนี้แม่งแรงแรงสะใจว่ะพี่
เอเค ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
คันนี้แม่ง
โอ้ไม่โดนสัก
พี่วินพี่วิน
มันน้อยอ่ะ
นัดเย็ดแม่
เฮ้ยคันนี้มีในอีเวนต์ป่าวะไม่มีป่ะ ไออัพไม่น่ามีนะไม่เห็น
ขอตัวตัวหนึ่ง
สวัสดีครับน้องโปเต้
ไม่แพทมันยังไม่ถึงหรือเปล่า
กี่ตัว
สามตัวบอล
ไม่อีเวนต์อันนี้มันเป็นอาจจะเป็นรถในแรงเลย
น้อยยังอ่ะสาม
สามตัว
ไม่แรง
ตัวเองเหรอ
สามตัว
แรงมันคือ e-sport mode ไม่ใช่เหรอ
อ่าเดี๋ยวพี่
นั่นมันน่าตามมีแพทหนึ่งพี่ บอลแล้วบ้านมาพี่ตัวหนึ่ง
ทำได้ทำได้
กล้ามเนื้อละเพื่อน
เฮ้
สองนะ
อะไรคือกล้ามเนื้อละเพื่อนวะ
เฮียน่าเป็นเทรนเนอร์
เป็นไปได้เป็นไปได้ Muscle and Friend เรือเรือสองใช่ป่ะแจน
ล่าสุดมาผมตัวหนึ่ง
ปูน
มา
ส่วนบ้าน
ปูนปูน
แต่
พี่พี่
ขวาตัวหนึ่งปูนขวาตัวหนึ่ง
ชนลงรถให้พี่ชนลงรถให้ได้
ผ้าปูนเนี่ย
ใช่ครับพี่
พี่เกียร์ล่างหน่อยเดี๋ยวบอลเน็ตให้
ถึงมันชั้นสองเลย
ได้ ได้เลยได้เลย
ถึงมันชั้นสอง
เฮ้ยมันยางระเบิด
ไอ้มันแก๊สมันแก๊ส
บอลมาแก๊กบอลแก๊กบอลแก๊กบอลแก๊ก
ระวังระวัง ไม่ไม่มันแก๊กมันแก๊กมัน
มันมันแก๊สด้วยมันแก๊สด้วย
ออกมาแก๊กด้วยเหรอ
แก๊กไม่ไม่อยู่ชั้นหนึ่งป่ะ
ชั้นสองชั้นสองมาดัก
ทั้งสองเหรอ
ชั้นสองเข้าห้องไปแล้วห้องไปแล้วเน่เน่พี่โก้ระวัง
มันเน็ตไปเหรอข้างบน
เน่พี่
เข้าไปน้อง
สวยสวยสวย
ซ้ายบอลเสียงเดิน มีบอลเลย หลังตึกบอลอ่ะในบ้าน
ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยในบ้าน
นะครับ
ไอ้บ้านนี่เอาดิ
กดกูจัง
เฮ้ยเกินไปเฮ้ย
น็อกเหรอ
เฮ้ยมันมันบวกกันปะ
มีรถมา
มันบวกว่ะ รถมาถนน เกินเกินเกิน
เฮ้ยโอ้โหไม่ตายวะ
อ๋ออ๋อ
ตาหลังห้องน้ำตัวหนึ่งพี่
อ๋อ
ไม่ไปเน็ตมันนะ
โอ้ร้อยเดียว
ไปนะพี่แนนรอบป่ะพี่
โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ร้อยเดียวเอสเอส
รอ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 
เรามาขับรถใช่ไหมโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยเนี่ย จังเลยบ้านไอ้เหี้ยนั่นน่ะรอแป๊บ
โอ้โห โอ้โหโดน
ไอ้มีรถมาแล้วข้างหลังจับเขากิด
จอดได้พี่
ขับมาพี่ขับมาพี่
เฮ้ยซ้ายขับผ่านถนน
เฮ้ยขับถนน มันคือคันนี้ป่ะเฮ้ยมันมันล้อแตก
คันนี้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 
เฮ้ยมันดิฟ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 
ล้อแตกแล้วบอล พี่ไม่ได้
ผมไปเที่ยวโป๊ก
เฮ้ย
โทษเลย ไม่เหี้ยมัน
ตัวนั้นหนึ่งพี่โป๊ เฮ้ยไม่น้องเหรอไม่โดนหัวเหรอวะ
แจนเฮ้ย อะไรอ่ะมันโดน
สวยพี่โป๊ น้องเดี๋ยวก็ซัดให้
ทำไมไอเคสมันยิงง่ายอย่างวะ
อ่าด่าปืนยิงง่ายด่าพี่โป๊อ่อนใช่ไหม
กูกูเปลี่ยนมินิแล้ว
โอ้รถไม่ไหววะพี่นั้น เค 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 เฮ้ยเกินโผล่มาโผล่มาเจ็บ
ติดแซวเหรอ เคสฉีกกับสามเอพี่เนทระวังเข่านี้นะเว้ยถ้าจะเป็นกี่สามเอเขาเล่นอย่างนั้นนะเว้ยพี่พี่เนทเตือนเตือนผมด้วยตอนแข่งอ่ะ
อ่าพี่
ไอ้บ้านนั้นเป็นแบบเป็นอะไรกับชุดกูวะทำไมยิงกับกูวะไอ้เหี้ยคนวิ่งสามคนยิงกู
มัน ชอบชุดมังกรเนี่ยพี่
ใช่ชุดพี่เท่เกินนะ ล่อตาล่อใจ
ทีม โนหนึ่งในไทยอ่ะพี่
ไม่เห็นคนอื่นเขาวิ่งไม่โดนเลยอ่ะกูวิ่งตามมาติดๆเลย แม่งการ์ด
เฮ้ยมันรับหลังอยู่อ่ะแจน เดี๋ยวเลยอย่างงี้ Best timing
ขับรถมาขับรถมา
ติดละ สองตัว เจ็บมาก
ตาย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 
เดโดมั้งขับไปเลย
เกินว่ะ
เกินเบอร์
เออ
เกินไป
แอบรถปะ
บางทีอะ
เป็น
สู้แล้ว
สองคันเลยมาทางเรา
ขับมาแล้วขับมาแล้ว
เรามาทางเรา
พี่เอาอะไรคันแรกหรือว่าน้องคันสองอะ
คันแรกคนเดียวคันแรกคนเดียว
จอดวะมันเห็นเหรอวะ
จอดหินหน้าพี่
เอาอะไรพี่ หน้าจอดในต่ำซ้าย
เหลือบนเนินปะ
ตอนนอกวงนะ ถอยมาก่อนนะมั้งสี่นะมามาเดี๋ยวค้ำให้
นอกวงนอกวง
ให้ระวังขวาหน้าพี่นะพี่
คอยสวนให้พี่
ครับผม
หินอยู่หินนึงนะแล้วก็มอไซค์อ่ะ
ใครอยู่ที่นั่งสองอ่ะพี่เน้นเหรอโอเค พี่ยิงก่อนเลยพี่เน้น
จอดเนินต้นไม้นี่
ไอ้เพื่อนมาแจนไม่เห็น
เพื่อนหายไปไหนนะ
เพื่อนมาแจนคิดว่าน่าอยู่ตรงนี้แจนได้ยินเสียงอยู่
ลงรถไป
มอเตอร์ไซค์จอดเนี่ย
มอไซค์ไป
เฮ้ยสายสายหน้า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ที่
โอ้ย
ไปเก็บศพแป๊บ
จอด
ขวาวิ่งขวาวิ่งเอ้ย เอ้ยเฮียมันจะตายอยู่ละ
วิ่งข้างบนได้ป่าวะ
ยิงกูจังเลย
ขึ้นเขาอ่ะ
มาร์คสี่มีคนวิ่งนะ
พี่
รถระเบิดป่าวะถ้าไป
อ้อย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 
เข้าบ้าน
มาร์คสี่กี่ตัวบอล
มาร์คสี่ตัวเดียวเห็นวิ่งตัวเดียว
ถ้าสมมติเราไปพีคฆ่ามาร์คสี่ได้ปะ
ไปปะ
ฆ่ามาร์ค
มาสี่ขวาขวาหลัง
เอาก็มันเอาว่า
น้องมาน้องน้อง
เอาที่ข้างล่างสิวะ
อุ้ยเฮียไม่น็อกเฉยแต่
ไปดีพี่ปะ ผมมีมอไซค์อยู่ ให้ไปแจกป่ะพี่
นั่นครับปั๊มมัน
ไปไหนอะมาร์คสี่เหรอ
ใช่ไปฆ่ามาร์คสี่อ่ะ
ไปป่ะไปป่ะเออจอดเนินซ้ายพี่ก่อน
ไปขวาบนวิ่งเห็นปะขวามอเตอร์ไซค์ข้างบนเลย
ตอนเลยแต่
เอาไปนะครับ
อะไร
ไป
เออสมมติปิดหลังสมมติปิดหลังลูกหนึ่งก็ได้นะ
ขวาบนไกลๆมีนะ
อยู่หินขวาบนเลยมันน่ายิงเราไม่ได้นะจริงๆอ่ะมัน มันเล่นยากเหมือนกันนะข้างบนนะ
ที่นี้ไม่กล้าออก
ไม่ไป
ผมปิดบ้านก่อนได้ป่ะ
ได้พี่ เฮ้ยข้างบนหัวข้างบน
ยามันหัวมานะ
น้องน้อง น้อง น้องพี่น้อง
ปั๊มเออ
ยาวแบบ
มีอีกปะ
ไม่รู้ว่ามีอีกไหม
ตายสองละ
เดี๋ยวตรงเนี้ยมา
เอ็มเคนอกวง
อุ้ย
ต้องหินเลยครับต้องหินเลย
อยู่ขวาหิน
หมวกสามด้วย
ทำไม ทำไมบ้าน
ลองทำลองลองลอง
บ้านมั้งหนึ่งมันไม่มีใครแล้ววะพี่เน้น
ล่าสุดมีนะพี่
มามี
ใช่เหรอเนี่ยมันไม่มันไม่ยิงแล้วเมื่อกี้ตอนผมขับมาผมขับมากับบอล
มี อาจจะได้ขึ้นเขาป่ะพี่
เออมันก็ไม่ยิงว่ะใช่น่าจะไม่มี
ก็ไม่มีคนยิงนะ เออ น่าจะเปิดมุมได้เรา
ขวาบนใครสโมกอะ
เฮ้ยสโมคใครอะขวามืออะ
มันมันมันไป
มันอยู่ขวาใกล้ผมเลยเหรอ
เหมือนขวาล่างเลยอะพี่
ใช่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 เนินหน้าพี่เลยเนี่ยข้างหน้าเลย
หน้าใกล้เหรอ
พี่เน้นข้างหน้าเราเลยพี่ใช่ใช่ใช่
เน็ตไป
แล้วก็ เอ็ม เค เนี่ยซ้ายบน
เราบนเน็ตฮะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยสายสายสายไอ้สมอง
ตาม
เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นเขาให้เขาได้
เนินซ้ายเนินซ้ายอยู่เนินซ้าย บึ้ม
เอาปะ
ปล่อยว่าไป
ตายแล้วพี่ตาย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 
ผมปูสโมกให้สำหรับขึ้นเข่ามาแล้วนะ
สายวิ่งพี่แจนสายวิ่งหลังบ้านเลย บนเขายิง โอ้ มันมันวิ่งขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยเชื่อไหมอ่ะ
พี่เดินไปครับได้เลย
แจนมาสองตีนะ
หน้าเลยเนิน
ใต้ต้นไม้มึงอ่ะใต้ต้นไม้ใต้ตีนมึงอ่ะแจนโอเค
ตายตายตัวหนึ่งต้นไม้ใต้ตีนตัวพี่
อ๋อไกลไกลนะไกลเนินไกล
แล้วก็เดินข้างหน้ามึง เดินข้างหน้ามึงสองตัว
เป็นชิด
ไม่ทัน
ทำไม่อยู่ใจทำไม่อยู่
เป็นมา
แปดให้แจน
เฮีย
โคตรซากโคตรซากได้ได้อยู่ได้อยู่พี่ข้างหน้าปั๊มยาสองตัวนะเล่นก่อนได้ โปรโปรเล่นก่อนเลยผมน็อกแค่หนึ่ง
ไม่เป็นไร
ตัวตั้งตัวหนึ่ง
เห็นแล้วนั่งกันเน็ตท่านเน็ตฮะ
ความยาวแบบความยาวแบบ
เฮ้ยเนินบนปาก
เอาหนึ่งแจน
ได้พี่อะไร
เราเข้าอยู่นะเราเข้าอยู่นะ
บอลพี่ดึง
ได้ได้ได้
น้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
บอลพี่ดึงมา
สองพี่น้องสองเลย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 
ไอ้เหี้ยเท่
เหลือเนินไกลปะ ขับรถไปแล้วโดนเข้าหลัง
เอาวะ
อันพี่เล่นซ้าย
เนินนี้เนินนี้เนินนี้
กูเล่นซ้ายต่ำละ
ถอยมายาว พี่เนินโดนตุ๋ยวะ
งูอ่ะ
กำลังมาช่วยพี่
ช่วยไปช่วยไปช่วยตรงมิเนนด้วย
มาดันปะ
ตายครับขวาล่าง
ดันดัน
ตายตายตาย
น่าเหลือที่บ้านคู่แฝดปะ
ใช่ตีบ้านแฝด
มาผมตัวหนึ่ง
พี่เน้นขวามีไหมอ่ะ
ไม่น่ามีครับไม่น่ามีไอ้นี่มันนอนได้อะ
น่าจะเดินข้างหน้าวะ
ดูอยู่
เนินไกลเนินไกลมีคน
เช็คหน่อยป่ะพี่โป๊ก
ได้แจน
เนินไกลสองตัว โอ้
แจ
สวยครับ
สามตัว
นขวาตัว
ตรงก้อนหิน
สามตัว
นึงแจนขวาขวาหิน
เลยพี่ก้อนหิน
สาม
ตัวนึงอ่ะ
บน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 
ตัวเลย
พี่เล่นซ้ายต่ำให้แจน
ผมได้น็อกไว้พี่อะโคตรเจ็บพี่โป๊ก
ต้องอย่างนั้นสามเมตรครับ
ตรงก้อนหินหลังบ้านแฝดเจ็บมากหน้าโดเนทผม
ขวาเคลียร์หมดแล้ว
ซ้ายบ้านแปดตัว
ถอยให้พี่โป๊ก
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โป๊กจะปั๊มยาแบบ
สวยพี่
เล่นขวาให้เล่นขวาให้
อยู่ด้วยกันสองตัวเลยวะ
พี่เน้นยิงขวาบอลหน่อยพี่
เฮ้ยโดนลัดไปแล้ว ในบ้านยังมีอีกสองตัวบ้านแฝดอ่ะ
ได้ได้แล้วนึง
หินมีวะหินมีเหรอ
อยู่ครับเห็นอยู่
โป๊กขวายิงพี่
เชื่อไปเชื่อไป
หินหน้าหินหินมีวะพี่แจนหินหน้าบอลอ่ะ
น็อกน็อกขวาไกลน็อกขวาไกลน็อก
ตรงนั้นน็อกแล้วหินขวาแล้วหินขวาล่างไอตัวที่น็อกอะ
ขวาไกลน็อกแล้วนะ
เออมีสองตัวตรงหน้า
โป๊กต้องวิ่งเวผมมันชุบได้ปะ
ตรงที่น็อกตัวหนึ่งแล้วก็มาร์คพี่ตัวหนึ่งครับ
อยู่กำแพงอะไรปะพี่โป๊ก
เออล่าสุดกำแพง หายไปแล้วอ่ะระวังเข้าบ้านนะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
บ้านไหน
บ้านเลย
ในบ้านเหรอ
เออ
บันไดปะ
น็อกตัวหนึ่งเหลือชั้นสองมั้ง
ไฟห้าไฟห้า
ได้
ไฟดักบันไดอ่ะ
เสียงมันชั้นสองใช่ใช่ชั้นสอง
นะพี่โป๊ก
เหลือกี่ตัวพี่
ถ้าตัวท้าย
น่าจะตัวเดียว
มาร์คพี่อะสามตัว
โป๊กซ้ำได้นะห้องเนี้ย แก๊สพี่โป๊กเอา
ห้องขวา อ่า
หน้าห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอยู่
ได้เลย
ใช่ใช่ห้องน้ำ
อยู่อยู่ฝั่งห้องน้ำโดนฝันให้พี่ของพี่ปะมันเหมือนอยู่ตรงโซโซฟาพี่
แจนแจนระวังแจนแจนมันมันแก๊ก
ระเบิดระเบิดโอเคโอเคพี่
ไฟสองไฟสองลูกละ
เอาพี่โป๊ก
เอาเร็วเร็วเลย
สวยพี่
แล้วก็เหลือยงพี่
เอ้ยมันจะวิ่งไปแจมมึงมึงวิ่งไปแจมมึงบนเขา
น่าจะคุณตี้ไง
มากูเลยตัวหนึ่ง ขวาเลยสองตัว ครบสี่ตีนี้
ยากูหมดเลย
เกาะหัวกูไปแล้ว
เก็บเลย
แชมป์อยู่แล้วเกมนี้
หายไปตัวหนึ่งว่ะ
ฝัน
ตรงเนี้
ผมไป
หิน
ยสี่เลย
โทรให้ไม่แชมป์ดีกว่าถ้า
นี้ตัวนึง
ตรงเนี้ยสี่
หินนี้ตัวนึงพี่หินนี้ตัวนึง หมวกสามอ่ะ
แล้วซ้ายต่ำมีปะวะ
ซ้ายต่ำไม่ชัวร์พี่
ไม่ชัวร์แจนแต่ว่าบ้านละบ้านนั้นยิงอยู่แล้ว
ไม่แตกหนึ่งนะ
หินเจ็บหินเจ็บ
อุ้ย ไม่ต้องดึงอะไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงน้องเยอะแล้ว
อุ้ย
เหมือนโดนบนเขาอ่ะ
แตกไม่งี้ผมเดือดดีวะ แตกชั้นสองแล้วพี่โฟก
ดูใช่ไหม
มีมีซ้ายบนกว่านี้นะ
ต้องรอค่าแตกก่อนวะ
ส่วนจะหมดว่ะ ต้องมาซ้ายบอลตัวนึงหินบอลพี่หินบอล
โอเคโอเค
ถอยไปแล้วถอยไปแล้วถอยไปเดินหลังเลย
บ้านหน้าตัวเดียวนะ
บ้านตัวเดียวครับบ้านตัวเดียวขวาสี่ ที่สี่เลย
หินกล้าชิดหินกล้าวิ่งชิด
บ้านเจ็บมาก จะปาดเราได้ปะวะ
โอ้ไม่น็อกว่ะเฮียเจ็บมากเลยอ่ะ
พี่ค่าผมค่าแตกให้พี่
พี่เล่นแทนหินบอล
ตัว
ชิด
ได้ได้แจน
ผมค่าแตก
ใต้เนินในหลุมในในหลุมนี้เลยพี่มาร์คสี่เลยชิดเรา
พี่เล่นขวา โอเคครับ
ตัวบน
โอ้โหมันตายวงไงเฮีย
สี่สามเอ๊ะ
ขบวนหัวแตก
มันชิดแล้วหนึ่งอ่ะ
อาจารย์ชิดหนึ่งแล้วขวาสองไอ้ข้างบนสองนะ
ต้องแฟดพี่
พี่ ถ้าผมเดินมุมนี้ยากเลย
เอ้ยมันระเบิดมา
มันไหน
เดินไม่ได้
มันระเบิดมา
มาไหนมาเห็นแล้ว
เดินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดินไม่ได้ต้องเข้าขวาอาจารย์ขวาเลย
เสื้อแดงมาใส่เสื้อแดง
อ้อมอ้อมเพื่อนนะเดินอยู่แล้วอาจารย์ตอนเนี้ย
เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อม เอาแป๊บ
เฮ้ยเอาปีได้ตัวหนึ่ง
มันมันวิ่งลง ขวาขวานะที่ขวา
แต่ผมเอาอ้อมขวาลึกเลยรอแป๊บ
ข้างหน้าสองตัว ได้ได้ได้แจนแจนขวาไกลมีตัวหนึ่ง
พี่ผม
น่ะ
มั้งหนึ่งพี่มั้งหนึ่งพี่
อาจารย์เห็นแล้วอาจารย์เห็นแล้ว
ไปไหนครับ
พอตัวหน้าเนาะ
ต้องฆ่า
เหลือ
ตัวล่างสองตัวนะบอล
ตัวค้ำ
แม่
ลอง
แล้วตัวไกล
ความยาวอยู่น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง พี่พี่
พี่พี่พี่ค้ำ
เหลือครับ
เดินแถบบอลวะพี่เดินแถบบอลวะ
ตัวสองตัวได้หมดเลย พี่ค้ำสองตัวได้หมด
เอ้ยเอาเอาเอาตัวใกล้
ได้ได้ได้
เลยเอาเลย
เลยเอาเอาตัวใกล้เลย เดินเห็นได้เลย
ได้อยู่รอบนึง
พี่ตันลองลองพี่
ครับลงมาข้างล่างแล้วเว้ย ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
จะน้องสองตัวจะน้องสองตัวเลยตัวค้ำอ่ะน้องสองตัวเลย
อยู่ทุ่งตัวหนึ่งแล้วก็หินตัวหนึ่ง
คำซ้าย
เห็นหน้าเหรอ
เข้าใจ
ข้างตัวหนึ่งแล้วขวาตัวหนึ่ง
ตอนพี่เอาซ้าย
เห็นข้างบนหัว
อ๋อมาไหน
บนใช่
พี่เห็นบนหัวพี่ตรงรถร้อย
มามาไหนมา มาไหนครับพี่จัน
ตัวไปนั้นหนึ่งเออออกขวาให้ได้ออกซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้าย สวย
ขวาล่าง
ขวา
ซ้าย
มาหมดค้ำได้หมดเลยสวย
เฮ้ยเกินไปพี่โฟเกินไปเฮ้ย
เฮ้ยยิงกดเขาเฉย
เขาไม่มีหา
โอ
ยอดทีมเวิร์กว่ะ
แน่เลย
้กาดิด